นี่เรื่องของทางกระทรวงคมนาคมส่วนหนึ่ง แล้วก็เรื่องของราคาน้ำมันการส่งท่อก๊าซนะครับมาต่อกันที่เรื่องของทางด่วน
ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะฮะ
ข่าวดีๆ เรื่องดีๆ
อืม
ถือว่าเป็นวันศุกร์ที่สอง สัปดาห์ที่สองแล้วนะ
อ๋อจำได้ตั้งแต่ศุกร์ที่แล้วที่เราพูดถึง่กันนะฮะ
ศุกร์ที่สอง ใช ค่ะ
กับสินเชื่อกสิกรไทยให้ขึ้นทางด่วนฟรีใช่ไหม
อ่า ก็บอกมี ใช่ สามพันคันตั้งแต่เวลา
อืม ครับ
สิบนาฬิกา ก็มีตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันบอกว่า วันนี้เนี่ยทางสินเชื่อรถช่วยได้ของกสิกรก็ได้มีการจัดกิจกรรมที่บอกว่าที่ด่านดินแดงนะคุณหมู
ครับอ๋อ
หลังจากที่วันศุกร์แรกเนี่ยไปที่
อ่าศุกร์แรกที่ตอนนั้นที่ไหน
จตุโชติ
จตุโชติคราวนี้ดินแดงนะฮะนี่โหคึกคักเลยอ่ะคุณเมย์
ใช่ค่ะ โอ้โห มีสาวๆไปเต้นให้ดูด้วย คุณหมู คุณหมูจะ
นอกจากได้ขึ้นทางด่วนฟรีปุ๊บ
<laughs> ได้ดูสาวๆด้วย
ได้ดูหนุ่มๆสาวๆเต้นใช่ไหม
อย่างที่บอกไปว่ากิจกรรมนี้นะคะคุณผู้ชมเปิดให้ผู้ที่มีรถเนี่ยขึ้นทางด่วนฟรีตั้งแต่เวลา
ฟรีสุขฟรีด่านฟรี
ใช่ค่ะ สิบนาฬิกาเป็นต้นไปจำนวนสามพัน
ครับ
คันแรกต่อวันเท่านั้นนะคะ ส่วนฟังให้ดีๆวันศุกร์หน้าก็คือวันศุกร์ที่
ฮะ
สิบเก้า กันยายน คนที่มีรถเนี่ยห้ามพลาดเลยทีเดียว เพราะว่า
ที่ไหนที่ไหน
ทางสินเชื่อรถช่วยได้กสิกรไทยเนี่ยจะไปจัดกิจกรรมที่ทางด่วนบางนา
ฮะ อ๋ อใครเป็นคนย่านบางนานะเตรียมไว้ให้ดีนะเป็นไปได้
บ้านคุณอยู่ไหน
ของผมเหรอด่านสุขสวัสดิ์
อ๋อนี่มีมีวันศุกร์สุดท้ายของเดือนก็คือวันที่
มีไหมมีไหม
ยี่สิบหก กันยายน พบกันที่ด่านสุขสวัสดิ์
อย่างนั้นผมต้องจดบันทึกไว้ก่อน
คุณหมูจะมาทำงานสายมากกว่านั้น เพราะว่าคุณหมูจะรอขึ้นทางด่วนตอน
ทำไมฮะ
สิบนาฬิกา
สิบนาฬิกา
คุณหมูไม่ได้ตั้งใจจะขึ้นทางด่วนฟรี แต่จะไปดูสาวๆเต้น
จัดรายการจัดรายการอ๋ออย่างนั้นก็ไปตอนสักประมาณเก้าโมงได้ไหมมีสาวๆเต้นก่อนใช่ไหมก่อนขึ้น
<laughs> ดิสอ๋อ น่าจะประมาณนั้น
เราก็จอดรอเลย
จอดรอ
พอสิบโมงปุ๊บเข้าเลย
รถจะติดเอาไปวะ
อืมคือบอกไว้ก่อนนะฮะไม่ต้องมีสินเชื่อกับกสิกรไทยก็ได้คือเขาให้แจกฟรีจริงๆแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็ไปใช้สินเชื่อของกสิกรเขาหน่อยดีจริงๆนะฮะดอกเบี้ยต่ำด้วยนะฮะ
ค่ะ โอ้ อ่านะคะ เขามีแคมเปญดีๆแบบนี้มาฝากกัน
เออ
กิจกรรมดีๆแบบนี้เชื่อว่าก็ยังคงมีเรื่อยๆสำหรับกสิกรไทยนะคะ
ใช่ครับ อืม
เอาละค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าเรามาติดตามความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นบ้านเรากันบ้างค่ะ